อ่ะเมนูมานี่ก้อยปลาซิวพี่น้องผมนี่ก้อยปลาซิว นะน่าสู้กำลังเลือกครับผมเลือกขี้ลังเงียเลือกขี้ดินออกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวถาซิมถาซิมครับผม
มาเที่ยวเมืองเด้อนี่เด้อปลาซิวเด้นี่ปลาซิวล้วนๆนี่
ฝีมือทัพพ่อบุญ ปลาซิวล้วนๆนะครับ
สุดยอดเลยนี่คนอีสานกินจังซี่
<laughs> เป็นเมนูกับแกล้มเนาะพอเนาะ
บ่ ฮะ เสียบแล้วตัวนี้ แซ่บแล้วเนาะ
เอาหมูแดงใส่มันคันมันชื่นมุนในจังไหน
อ่ะบัดนี้ มี
เออ
นี่แหละสุดยอดมีกุ้งพร้อมเลย
กุ้งนำเลยพี่น้อง
กุ้งก็ใส่ทีหลัง
เอาคนเนาะ
เนี่ย
มันจะ
มันคนบริคันใส่กัน
โอ้เราเห็นหม่องมันไหวแล้วตัวสัมพ่อเราเล่งมาเลยไหม เออมันตัวใหญ่ดีตัวละ โอ้โหโหโหบาน
โอ้ย มดแดงกัด
<laughs> หมูแดงกัดแล้ว มันบ่คันเลยเนาะพอเนาะมันเจ็บเลยเด้เนาะ
เจ็บบ่ได้เนี่ย
มีบ่ล่ะ
คักมันบาน
คักแม่นบ่
พอเลยบานนึง ปาดออกเขาซั่วบาน
พอบ่นี่
พอปั่นออกนี่มันบ่เป็นสีได้ปั่นออก
อู้
นะพอละพอละพอละ
หมูแดงกัดพี่น้อง ไป พอบุญแล้ววะพ่อแล้วแล้ววะ พ่อกับพ่อตัวบาท
ข้อความฮ้อนก่อนสิไปปั่นใส่ ข้อความบ่ต้มก่อนต้มปลานี่ไปปั่นใส่ขมไปรวยบาดนี่
นัวไปนำกันเลยแม่นบ่
นวดไปปั่นเลยบาดน่ะ ว้า แยบอยู่ดอกมันสิเที่ยงแล้ว
<laughs> ให้เพิ่นต้มก่อนจะไปคั่นน้ำ
ปั่นน้ำใส่น้ำนัวมันใส่
คั่นใส่หม้อต้มบัดนี้พี่น้องเบ้อ
ใส่กันใส่ซาใส่ต้มใส่ซาอยู่บ่
ฮะ
ซา
โอ้ยใส่สมุนไพรบ่พ่อ
สมุนไพรนั่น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 
มีอยู่บ่เยอะเนี่ย
นั่นปลาเขียวคืออยู่นั่นนั่นนั่น
ใส่ โอ้ยใส่แล้วเนาะ
อุ้ยสุดยอดเด่นไปเอาทีละ
เออมันจังสดน้ำแซ่บๆเอาเฮียพ่อไปหาเก่า
นี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> เหรอวะ
เบิ่งเด้อ นี่ล่ะ คนอีสานกินจังซี่ สุดยอดปลาเลยสุดยอดปลาเลยสุดยอดก้อยเลยนี่
เออเสียบเลยเหรอ
แบบเสียบเลยนี่ผมมักกินกับข้าวเด้ นี่ปลาน้ำนัวมันใส่น้ำต้มนี่
โอ้ย
เป็นจะแซ่บบ่
น้ำดำปีปีน้ำหยังพอนี่
น้ำขี้ปลา
น้ำขี้มือบ่แม่นลือ
เออ
เวิ้น <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง เฮาก้อยปลาใส่หมูแดงครับเฮาต้องปั้นน้ำมันใส่น้ำต้มเนาะพ่อเนาะ
ก็ใส่ปลาปั้นน้ำออก ใส่น้ำต้มมัน
มันสินัวได้บานที่เนี่ยสด
นัว
เทิงสมเทิงขมอำลำเข้ากันซะแล้ว
ทั้งสมทั้งขำทั้งสมทั้งขมเลยเนาะ
น้ำยังบ่ทันเดือด
ปิ้งก็ไม่ได้สูตรนี้ไม่ใช่ค่อยสุก
สูตรก็สุก
สุกแท้ได้เนาะ
อุ้ยสิได้ปลาเข็งเนี่ยเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ย
มันเกินไปมันเกินไปมันเกินไป
โอ มบักโอม
ถ้าสูตรนี้สุกแท้ได้นี่
เกินไปโพดดอก
มันเกินสุกพุ่นแล้วหั่นน่ะเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้บ่ ผมสิได้ปลาเข็งเด้บานนี้
อ้าวพอดีสุกพอดีเลย
โอ้ย
กันฟังนี่พอดีอยู่นี่
เหลืองงามๆละ
ฟังนี่สุกอยู่แล้วฟังนี่
ใหม่ก้อนสุกซั่นแล้วนั่น โอ้ยมาย่างปลาบ่พริกเนาะ
อยากปลาบ่เบิงเนาะอยากปลาบ่เบิงเนาะ
ทิ่มเลยบานนี้ปลาเข็ง เบิดแล้วบ่พ่อ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
พ่อบ่แม่นบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แบบนี้ บ่ได้ปั้นอีกแม่นบ่
บ่พอแล้ว
คักๆเลยปรุงนี่เลยพ่อมันเครื่องอันนี้เขาอยู่นี่
ล้างมือก่อน
ผม
ก็สิล้างมือก่อนจะเอาช้อนคนเอาก่อน
เออครับครับเหลือ
ความนัว
หอมอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะต้องเดี๋ยว ถามเขาก่อนอู้มึงตีละพี่น้อง
แม่ตูน
ว่านะ ปั้นน้ำขี้ปลา เดี๋ยวน้ำเดือดบาดนี้ก็สิเอาปลาค่อใส่
ปลาค่อใส่ได้
บักโตกิโลละพี่น้องบาดนี้ เอาบักโตกิโลใส่เลย ต้มแซ่บๆครับพี่น้อง ซดนำกันบาดนี้ ทีมงานหมีน้อยรถเกี่ยวครับผม
ก็เป็นเพลงบ่
โอ้ ใส่หอมแล้วบ่พ่อ
ใส่แล้วบาดนี้
โอ้ย
ตอนนี้แซ่บมันเอาบาดเอาแซ่
ขั้นตอนนี้คือสุดท้ายแล้วแม่นบ่พ่อนี่
สุดท้ายแล้วบาดนี้
อื้อหือ มันเตะดังผมหมดเลยพ่อ
มันหอมแล้วบ่
มันหอมแล้ว น้ำลายไหลแล้ว
ซิมเบิ่ง บักก่อนซิมว่าพอดีแล้วว่าซั่น
ฮะ
บักก่อนซิมว่าพอดีแล้ว เพราะใส่หอมแล้วก่อนซิมก่อน
เอาพ่อซิมเบิ่งก่อน ต้นตำรับต้องซิม
นี่เด้อ นี่เด้อ
ต้นตำรับต้องซิม เดี๋ยวหยิบให้พี่น้องเฮาเบิ่งคำใหญ่ๆก่อน
เออ เออ นี่เด้ก้อยปลาซิวบ้านเฮาเด้นี่
แซ่บ แซ่บพี่น้อง
เป็นไงพ่อ ขาดเหลือหยังเนาะ
โยกโป้โลดแซ่บ
ฟังเสียงมันก่อน
น้ำมัน
ฟังเสียงบ่ มันเป็นจังไดบาด
จางนิดเดียว
จางนิดเดียว เอาใส่หยังบาด ใส่เกลือหรือใส่หยัง
ใส่เปล่า
ใส่น้ำปลา
มาไหมยาย
น้ำปลามาให้เรา
ขมปลอยพอดีเลย
ขมบ่
ขมปลอยพอดีนะ
พอเราว่าใส่น้ำปลาลงไปอีกว่าซั่น โอ้ เลย เลย ปึ๊บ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 
พอ
ก้อยปลาใส่มดแดงพี่น้องผม ก้อยปลาซิวเด้อ
ขมอำลำเลยเด้นี่
ขันทะเลของเราน่ะแซ่บของเราอยู่
ขมอำลำเลยเนี่ย
เอานี่
ขนาดบีพีก็ได้ยังขมอยู่นี่
นี่แหละ อันนี้นี่
ยาย เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับแกล้มก็ดี
บ่ต้องบอกนิทานแล้วก็เอา
ปิ้งปลาเข็งก็มีได้พี่น้อง
แล้วกินแต่เช้า
ดีกันกินกัน โอ้ย บ้านเฮา
เฮ้ย มันบ่นิทานกินได้อีเก่าเด้นี่
เอาล่ะพ่อ
เอา พอแล้ว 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 เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เอาซิมอีกคำตัว มันละหามันเค็มเฮ็ดจังได๋ แก้บ่ได้ดิ
คือมันคัก
โอ้ย เขามาหันกินเล็กน้อย เขามาหันกิน
ซิมแล้วมึงมันแซ่บบ่
มื้อนี้เด้อ นี่เด้อ ก้อยปลาซิวเด้อ ใส่มดแดงล้วนๆเด้อนี่
เออ น้ำมันมันสุดยอดเนี่ย บ่เก่ง มึงซิมแล้วมึงเพิ่นบุญมึงแซ่บบ่ ร้านหน่อยก็เอาเลยตัวนี้ แซ่บอีหลี
พอดีเลยแม่นบ่พ่อ เอา กิน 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 มานี่ตัก แซ่บแม่นบ่น่ะสู้
บ่ได้แซ่บ
เดี๋ยวผมซิมได้บัด
ไว้ซิมบ่แซ่บ
เพิ่นว่าใส่ซ้อนบ่ได้ก้อยปลา เพิ่นให้หยุมเอา
หยุมเอาเลย
นี่ล่ะสูตรนี้โอเค
ลูกโดดบ่ ลูกโดดบ่มีเนาะ
บ่เสียคืนนี่สุดยอดของมันเลย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
นี่เสียคืนนี่คุยเอา
80 บาทก็ โอ้ อัน 80
ก้อยปลาซิว ก้อยปลาซิวพี่น้อง ใส่หมูแดง แซ่บๆเลย
ไม่แซ่บก็สิยกโป้อีก
กินเลย กินเลย กินเลย
กล้องก็บ่โฟกัสเนาะ
สุดยอด หางสิบ่ได้ดอก
แซ่บอีหลีว่ะเนาะ
จะลองมาเดียว
ขมอำลำเลยแม่ใหญ่
แม่น แม่น แม่น
มันออกรสขมนำ
80 ปีก็ยังบ่ย่านนะ กิน
ขนาดบีบออกได้นี่
ขมอำลำเลยแม่
บีบน้ำมันออกได้ยังขมอยู่หรอกบางที
ของแท้บ่
เออ บีบออกน้ำมันยังขมอยู่
แซ่บบ่ พอควันว่า
ขมอำลำเลยว่ะ โอ้ย มักแนวนี้ล่ะ
เจ้าของสาว
หลายปีแฮงบ่ได้กินไหม
แซ่บ
คือมา
ว่ากัน
พูน
บ่กล้ากินหลายปานใดครับ
เป็นจังได ขมอำลำ
ขมดี
เออ ขนาดนี้เขียวได้นี่
แซ่บ
เบิ่นนี่เบิ่น
จีปลาเข็งบ้านเฮาพี่น้อง มันจวดๆ เลย ปลาเข็งน้ำจืดมันสุดยอดแล้ว
ครับ ผม เป็นไงก็จนเอาลิ้นเราให้
ปูน พ่อบุญ โอ้โหย บ้านเฮาบ้าน เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ผักกระโดนบ้านเฮา บ้านเฮามันปงบ่เนาะ อยู่เฮือนเฮาเนาะ
ผักกระโดนผักเม็กเนาะ
โอ้ ขมอำลำดีแท้ว่ะ
โอ้ย กุ้งเอาใส่นี่พ่อน
นี่
หลงกุ้ง เดี๋ยวยังมีเก็บอยู่
กุ้ง
วันนี้มันก้อย
เอามาก้อย มา เอาใส่นี่
หว่านใส่นี่เลย กุ้ง
เอา ตัวนี้บ่ได้คั่นนะ
ขมอำลำพ่อลุง
พอคั่นมันสิมุน
สิมุน
นี่ละ แต่ว่า
มาใส่
กินกุ้งใส่บัดนี้ กินกุ้งเต้นพร้อมบาดนี้ โอ้โห ว้า
ใส่กระเทียมก็
อู้ ตาน้องสดเลยบาดนี้ บ้า เนี่ย <laughs> มวน เอ้า ยังยุกโป้ยังจะเว้านี่ติละ มันแซ่บหรือมันบ่แซ่บนะนี่ หรือหนวด
แซ่บ แซ่บ ปากเป่าได้ ปากเป่าได้ ปากเป่าได้
ปากบ่ได้เห็นบ่ เต็มปากแฮงตอนเนี้ย
แซ่บอยู่
ฮะ มีฮอดกุ้งเต้นพี่น้อง ใส่นำกันเลย
น้องเป็นคนเห็นได้หน่อยว่า
มันบ่เต้นแล้ว มันเหย้าแล้วกุ้งเหย้า
มันเหย้าแล้ว
นี่ล่ะก็พอดี คน คน คนเลยพี่น้อง เดี๋ยวผม
ขึ้นใหญ่มาให้
ซิมอีกคำ ซิมอีกคำหนึ่งพี่น้อง ใส่กุ้งเต้นพร้อม
นี่ต้องมันแซ่บ
นี่แหละแก้ม
สุดๆ เลย สุดๆ เลย
บ่อมมาซิมึงแซ่บบ่อม
แซ่บครับ
แซ่บบ่ซิม
แซ่บ เบิ่งหน้าคือก็แซ่บแล้ว
ใส่กุ้งได้บัดนี้
ใส่กุ้งนำได้บัดนี้
มันต้องแม่งฟัน
ผักบักถั่ว เออ คือบ่ไปเปิดเอา
มันเผ็ดบ่ ไปถามแม่ว่ามันเผ็ดบ่
พอดี ผมว่าใส่พริกอีก
ธรรมดามันจะรสจัดกว่านี้อีก
แม่น เขาจะมักสั้น เออ
มันต้องรสจัดกว่านี้อีกจักหน่อย เออ
พริกลงเนี่ยครับ ข้าวคั่วก็ได้
พริกก็ข้าวคั่วลงอีก
ข้าวคั่วพอแล้ว ข้าวคั่ว
ได้อีกก็ได้ พริกใส่หน่อย
พริกนี่ละ ตัวกันมันเนี่ย
ผมจวด เพราะลูกโดดบ่มี
บักพริกนี่ละ ตัวกัน
มันยิบอยู่เนาะ มันแซ่บบ่กว่าคอเดียวเนาะ
มีลูกโดดกัดปด ลูกโดดกัดปด นี่อ่ะ พอดีเลยพ่อ
ฮะ
ต้องจวดจวด
มันต้องจวดได้หมดหมู่นี่
โยนบ่โทษโยนมากินก้อยปลานั่นน่ะ กินต้มปลาร้านน่ะ เบิ่งงัวอยู่หั่น
ครับ ว่ามันบ่ได้เบิ่งหยัง กับเมียมัน
บ่ ภรรยาคนเดียวอยู่หั่น
กับเมียมันบ่ เห็นอยู่มันมามื้อเช้า
ผู้สาวเพิ่นมา
หมออยู่หน้าหมอมาเมื่อวานแล้วก็มาบ้าน
พ่อหมอมา
ไปอยู่นู่น
ก็พามาตัวมันสิได้แก่นนะ
มันบ่อยากอายคนเด้
ได้แล้วบ่นี่ สูบแล้วพอดีหมอ บ่ ตัวบ่ได้ใส่ตัวนั้นบ่มี
แรกหมอไปส่องอยู่ เฮาอันหมู่ควบอยู่เด้ มาหอดมันแม่แรงมันนึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างจานมันดีอยู่เด้ เฮาคิดว่าให้กูดอกสาวอยู่ของอยู่
<laughs>
อีหลี
อีเป้ น้าสู้แล้วว่าใครเอาลูกสาวเจ้าของแล้ววะ
บ่ใครว่าอีเป้ดี
กูว่าให้มันเอาอีเป้ บ่อยาก
อีเป้เนี่ยนะ มันก็เฮ็ดของมันตำส้มตำเขียว มันเฮ็ด
ไม่ใช่แบบอ้วนบ่วะ
บ่ มันล้างขี้ซ้ำอีเป้ก็ได้ มันดีอยู่เด้ เขาบ่ได้ว่าอีเป้ดี ใครก็ของเจ้าของคือกัน
อย่าเว้าหลาย
บ่ได้ขายขี้หน้ามันดอก บ่ใครอยู่
อ่ะ ปรุงใหม่แล้วพี่น้อง บาดนี้รสจัด
เอาเบิ่งบาด รสจัดแน่นอน เก่าได้บาดนี้
อ่ะ
มีคำใหญ่เบิ่ง เออ อย่าไป
อย่าเฮ็ดจังซั่น เอาช้อนตักใส่โลด ฮะ เออ
มันสิแค้นเด้
มันสิแค้น
แซ่บเด้
นี่ว่าป้อนมันสิมึงป้อนมัน มึงว่ามึงจะจีบบ่ใส่หัวมึงว่าพอดีมึงว่า
นี่ละ
บาดกูใส่หัวน่ะเป็นจังได๋บาด
นนน้ำทิพย์เด้นี่
เด้กัน พ่อสู้เขาเนี่ย เขาเหนียวยังบ่ จี้เขาก็กิน เดี๋ยวตะจี้คือถูกเว้ย ก็นึ่งเขาหน่อย
คือว่าล่ะ
นั่นล่ะกูว่า โอ้ย
ข้อยก็ว่าเลยว่ามันลูกมันกิน กระทางมัน มันกิน ใครก็บ่กินว่า
โอ้ แซ่บดี แซ่บดี
กูอยากแต่มันไปทางบ่แม่นนั่นล่ะ
กูอยากบ่ฮู้
กูอยาก
ขันมา มานี่รับครับ
โอ้ บักเขือคืน เขือคืนเข้ากันเลยเนาะ
บ้าเบ้อเบ้อเบ้อบ้า
บ่ บ่ได้มันบ่ได้ดอก เขาบ่อาการล่ะ บ่เล่น
โอ้ย มึงซ่อมในเด้อว่ะ
บ้านใส่บี
ของอะไรเนี่ย ของอะไรเนี่ย
รสมันจัดขึ้นมา
รสจัดขึ้นมันก็สิแซ่บกว่าเก่าแล้ว
มันดีเปลี่ยน
จวดๆ ได้
ที่ตวนมัน ก็บอกมันเลย เจ้ามาแลงเป็นหนึ่งเขาหนึ่งน้ำให้พ่อแม่กิน